สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามังกรราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงความรักกลับมาเจอกันแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะหายไปหลายวันเลย <laughs> นะคะ ก็มาพบกับทุกท่านแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำนายดวงรายปักษ์นะคะ เป็นคลิปแรกเลยนะคะของชาวมังกรนั่นเองนะคะ ให้ผลคำทำนายนะคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนะคะ เหมือนเดิมใครจะดูตามลัคนาดูตามลัคนาได้เลยค่ะ ใครจะดูตามราศีก็ดูได้ส้มปักหมุดวันที่ไว้ให้แล้วนะคะ ใครอยากดูดวงกับส้มก็แอดไลน์เข้ามาได้เลย สอบถามค่าครูมาจองคิวกันก่อนได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ การทำนายครั้งนี้ทำนายทั่วไปนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่ามีคนอินอะเออ <laughs> มีคนแบบว่ารู้สึกว่าอินมากนะคะ เพราะฉะนั้นส้มบอกแล้วว่าทำนายให้กับชาวมังกรจำนวนมาก คุณต้องฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนผ่านตรงนี้ไป มันกลายเป็นว่าคุณจะอินเกินแล้วคิดว่ามันเป็นชีวิตของคุณจริงๆทั้งหมด แล้วเอาไปตัดสินคนของคุณและชีวิตของคุณซึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ เป็นสิ่งที่ผิดมากๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ในการที่จะป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ โดยภาพรวมถ้าเกิดว่าคุณดูเพื่อที่จะเป็นการป้องกันปัญหาในการทำให้ชีวิตคุณโอเคขึ้นปรับปรุงนะคะ ชีวิตความรักของคุณให้ดีขึ้นเนี่ย ส้มว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ก็คือปรับตัวที่ปรับปรุงที่ตัวคุณก่อน อย่าไป จี้ว่าคนของคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ไม่ดีนะคะ ลองดูเนาะนะคะ เป็นการปรับที่ตัวที่ใจคุณก่อนนะคะ ลองฟังวิธีการแนะนำ มันจะเกิดประโยชน์กับคุณมากนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โอเคนะคะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับชาวมังกรนะ อืม ส้มมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เคยเริ่มต้นกันนะคะ มันมีความสัมพันธ์ที่มีการพูดคุยแล้วมีการเริ่มต้นกันนะคะ ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีคนรูปร่างเล็กเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันด้วย นะคะ มีการเริ่มต้นในการพูดคุยกันกับคนใหม่ๆ อืม นะคะ เป็นการที่เริ่มต้นพูดคุยกันแต่ว่าเหมือนเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ได้ไพ่สี่ดาบนะ เริ่มต้นพูดคุยกัน เริ่มต้นความสัมพันธ์กันค่อนข้างโอเค นะคะ แต่ว่าเหมือนกับเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ สำหรับก่อนหน้านี้คนที่อยู่ด้วยกันมาแล้วนะนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างเหมือนกลับมาสวีทกันนะ แต่พอ ช่วงประมาณ เลยประมาณวันวันที่ยี่สิบไปแล้วนะ ความสัมพันธ์มันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเพื่อนกัน ความสัมพันธ์มันก็จะนิ่งๆนะคะ แล้วก็ มันจะต้องมีการเคลียร์กันบางอย่างสำหรับคนที่คุยกันมานานแล้ว คุยกันจนชาวมังกรเองค่อนข้างมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์มันนิ่ง มันนิ่ง จนแบบเราจะเอายังไงดีอะ จะเป็นเพื่อน หรือว่า จะต้องมีการเลื่อนขั้นความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามีไพ่สองดาบขึ้น ไพ่สองดาบในนี้นะคะ ในไพ่ Green Witch เนี่ย มันหมายถึงการ การที่คุณจะต้องเคลียร์กัน มันเหมือนคุณมีการพูดคุยเคลียร์กันนะคะว่า จะไปยังไงต่อ มีความสับสนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ลังเลใจ เลยต้องมีการคุยกันเคลียร์กันนะคะว่า จะเอายังไงกันต่อดี อืม นะคะ จะแต่งงานกันไหม อ่า จะมีการเพิ่มระดับความสัมพันธ์กันดีหรือไม่นะ แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่สิบเหรียญขึ้นมา ส้มว่าบางคู่ค่ะนะคะ บางคู่มีการเคลียร์กันคุยกันแล้วตกลงปลงใจที่จะแต่งงานกันนะคะ ในช่วงของ ปักนี้นะคะ หรือว่าขยับเขยื้อนเลื่อนความสัมพันธ์เพราะว่าอะไร ไพ่สิบเหรียญมันไม่ได้หมายถึงแค่ว่าคุณตกลงปลงใจกันนะ แต่มันหมายถึงญาติญาติของคุณด้วย อืม นะคะ หมายถึงญาติญาติที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าเต็มใจ นะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้พวกคุณนั้นอะ อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็แต่งงานกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการมั่นหมายหรือแต่งงานกันก็ได้นะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็คือต้องระวังสำหรับคนที่บางทีก่อนหน้านี้อาจจะมีการคุยกันที่ค่อนข้างแบบสดใสมากนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันเหมือนมีการบล็อกกัน อืม สำหรับคนที่คุยกันแล้วสถานะยังไม่ชัดเจนนะ ก็คือคนโสดที่ยังไม่ตกลงใจเป็นแฟนกับใคร แต่ว่ามีคนคุย คุณอาจจะโดนบล็อก อืม คุณอาจจะโดนบล็อกก็ได้นะคะ ในปักนี้นะคะ แล้วสุดท้ายคุณอาจจะได้เจอว่าเขาจะต้องไปเลือกครอบครัวของเขา หรือแม้กระทั่งตัวชาวมังกรเองค่ะ ที่คุณอาจจะคุยกับคนอื่นเนาะ คุยกับความรักซ้อน ความสัมพันธ์ซ้อน แต่ผลสุดท้ายจะต้องมีการเคลียร์กันและคุยกันว่าต่างฝ่ายต่างจะต้องไปเลือกครอบครัวของตัวเอง หรือว่าคนที่พ่อแม่จัดหามาให้ หรือว่าคนที่พ่อแม่เห็นดีเห็นงามว่าเนี่ยแหละ คือคนที่เป็นคู่ของคุณแล้ว หรือว่าส่งเสริมในเรื่องของการเงินของคุณ คือสุดท้ายก็ต้องไปจบที่คนที่ผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามด้วย ในปักนี้นะคะ โอเคมาดูกันค่ะ คนที่ มีอิทธิพลนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมังกร ลัคนามังกร ราศีมังกรนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรกับคุณ รู้สึกอย่างไรกับคุณ ในช่วงของ ปักนี้ นะคะ ส้มเลือกไพ่มาสามใบเหมือนเดิม นะคะ ได้ไพ่สามไม้เท้าค่ะสามไม้เท้าหัวกลับ ชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟกังวลในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็ส้มมีความรู้สึกว่าชาวธาตุไฟเนี้ยค่ะเขาอาจจะเป็นคนมาทีหลัง เพราะว่า ไพ่ของเขาขึ้นเลยว่าเขาเป็นคนที่รักคนมีเจ้าของอยู่ในขณะนี้แต่ยังไม่กล้าคิดถึงความสัมพันธ์ ที่มากขึ้น อืมไม่กล้าไม่กล้าที่จะมองความสัมพันธ์ว่าเราจะได้มีกันและกันนะเขาเขาไม่กล้าที่จะคิดเพราะว่าเขารู้ตัวดีอยู่ว่าคนที่เขาชอบแต่น่าจะมีเจ้าของอยู่แล้ว นะคะชาวธาตุไฟก็คือชาวเมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะนะคะสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยชาวธาตุไฟค่อนข้างกังวลมากว่าคุณอาจจะมั่นคงหรือเปล่านะคะตัวเขาเองด้วยที่จะมีความมั่นคงให้คุณหรือเปล่ามันเป็นความกังวลใจในใจเขานะคะว่าความรักเราจะยั่งยืนหรือเปล่านั่นเองนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือชาว มีนนะคะพิจิกนะคะแล้วก็กรกฎ ชาวธาตุน้ำเสน่ห์แรงมากค่ะได้ไพ่อัศวินถือถ้วยหัวกลับคนนี้แหมพูดจาดีมากๆนะคะแต่ว่ามีความเจ้าชู้จริงๆนะคะถ้าหัวตั้งเนี่ย ถ้าไพ่ใบนี้หัวตั้งเนี่ยส้มก็คงจะทำนายว่าเป็นเรื่องของการที่แบบว่า มีเสน่ห์เฉยๆรักอิสระมีเสน่ห์นะคะแต่อันเนี้ยถ้าเป็นหัวกลับคือเจ้าชู้จริงๆนะคะแล้วช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมาหาคุณด้วยนะอืม นะคะ ไม่ค่อยได้สื่อสารกันนะคะเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกอื่นอยู่อีกแน่ๆนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ ในที่นี้นะคะ เหมือนเดิมเลยชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟเป็น สองไม้เท้า กับสามไม้เท้าคล้ายๆกันนะคะมันเป็นความกังวล นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกังวลมากๆไม่อยากจะคิดแม้ในอนาคตเขาก็ไม่รู้ว่าคุณกับเขาจะยังมีกันหรือเปล่านะคะชาวธาตุไฟค่อนข้างมีความรู้สึกว่า ไม่อยากจะยุ่งกับคุณเนื่องด้วยว่า เขาเองรู้สึกว่าความรักระหว่างเขากับคุณอ่ะมันไม่น่าจะเป็นจริงได้ในอนาคตเขาอาจจะมีการบล็อกคุณอยู่ก็ได้เขาไม่ส่องคุณเลยนะ ชาวธาตุไฟไม่ส่องไม่มอง ทั้งๆที่เขามีความรู้สึกกับคุณอยู่ค่อนข้างมากเลยนะคะแต่เขาไม่ส่องไม่มองไม่อะไรคุณเลย นะคะอาจจะเป็นการบล็อกคุณเสียด้วยซ้ำนะคะ โอเคมาดูกันถ้าเกิดว่าไม่มีชาวธาตุอย่างที่ส้มกล่าวมานะคะเป็นธาตุอื่นๆมาดูรวมกันตรงนี้นะคะคนที่มีอิทธิพลคนที่คุณคิดถึงมากที่สุด เอ่ออย่างที่บอกแล้วว่าเขากังวลและเขาอาจจะบล็อกคุณไปเลยในช่วงนี้นะคะส้มมีความรู้สึกว่าถ้าคนนี้เป็นผู้ชายนะ ถ้าคนนี้เป็นผู้ชายเนี่ยเขาน่าจะ มีความสัมพันธ์อื่นด้วยนะคะค่อนข้างเจ้าชู้แบบ มันไม่ได้เป็นการเจ้าชู้ แบบ แบบรุนแรงถึงขั้นนั้นนะ แต่มันเป็นการเจ้าชู้แบบวัยรุ่นน่ะ เออ ต้องการอิสระค่อนข้างมาก แล้วก็ไปมีเพิ่ม นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เขาบล็อกคุณเพราะว่าเขามองเห็นอนาคต กับคุณไม่ออก เขามองอนาคตกับคุณไม่ออกนั่นเอง อืม หรือไม่ตัวเขาเองก็อาจจะไปมองอนาคตกับคนอื่นแล้ว แล้วพับโครงการในการที่จะมีอนาคตกับคุณนั่นเอง อืม นะคะ โอเค มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ชาวมังกร สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันอย่างที่บอกนะว่า คนที่อยู่ด้วยกันน่ะ ชาวมังกรอาจจะทำอะไรให้ คนที่อยู่กับคุณค่อนข้าง ค่อนข้างคิดมากไหม อืม นะคะ ค่อนข้างกังวลใจไหม เพราะว่าส้มเห็นไพ่ตั้งแต่ใบแรกอ่ะ มันมีไพ่สี่ดาบ ซึ่งไพ่ใบเนี้ย มันหมายถึงการที่ บางทีมันเป็นการบล็อกกัน แต่บางทีมันเป็นการที่ ต่างคนต่างนอนคิดอ่ะ เราคิดไม่ตก อืม มันต้องมีการคุยกันเคลียร์กันนะคะ ส้มต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรนะนะคะ มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปในปักนี้นะคะ ของชาวลัคนามังกรราศีมังกร นะคะ อาจจะอย่างที่บอกว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะ หลังจากที่มีการคุยเคลียร์และพับโครงโครงการกับคนบางคนไปแล้ว นะคะ เดี๋ยวมีคนใหม่เข้ามาอีกค่ะคุณ นะ มีอัศวินถือเหรียญเข้ามานะคะ Knight of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญเข้ามาเลย ถือเข้านะคะ ไม่ได้ถือออก ถือเข้าแน่นอน นะคะ คือ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างขยันทำงาน แล้วก็อาจจะอยู่ในโซนของ ข้าราชการทหารตำรวจด้วยก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามานะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ส้มเห็นเลยก็คือมันจะทำให้ความเบื่อหน่ายในความรักของคุณที่มีกับคนเดิมๆจางหายไป แต่สุดท้ายมันจะทำให้คุณลังเลค่ะ ว่าคุณจะไปทางไหนดีนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่า อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ไปรักคนมีเจ้าของอยู่แล้ว มันจะทำให้คุณลังเลว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะ คือสั้นๆง่ายๆว่าโอเคอาจจะมีคนที่แบบว่าถูกจริตคุณเข้ามาช่วงนี้ทำให้คุณรู้สึกดีมากๆเลย แต่คุณต้องดูนะคะว่าคุณจะทำตามจิตใจที่อ่อนไหวของตัวคุณเองไหม นะคะ ถ้าคุณไม่ทำตามคุณจะไม่ลังเลแบบนี้ แต่ถ้าคุณอ่อนไหวไปกับคนที่เข้ามาใหม่ๆ ทั้งๆที่คุณมีครอบครัวอยู่แล้ว มันจะเกิดอาการแบบนี้ค่ะ คือเลือกไม่ถูก ผลสุดท้ายในปักษ์นี้คุณจะเลือกไม่ถูก เพราะฉะนั้นส้มบอกแล้วว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไร คุณสามารถเลือกเองได้ ไพ่มันออกมาแบบนี้ คุณเลือกที่จะไม่ทำได้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าต่อไปคุณจะจัดการไม่ได้นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจัดการไม่ได้ คุณไม่ต้องไม่ต้องเพิ่ม ถึงแม้ว่าจะมีคนมาดีกับคุณขนาดไหน ถ้าคุณเข้มแข็งนะคะ เขาก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ สำหรับคนที่ มีอยู่อีกประการหนึ่งนะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะ คุณจะตั้งหน้าตั้งตาทำเงินอย่างเดียวเลย มันน่าเบื่อ ทำเงินแล้วมันทำให้คุณไม่รู้สึกเบื่อ ทำงานทำเงินนะคะ แต่ต้องระวังปัญหาที่เกิดจากชีวิตคู่ที่เหมือนกับค่อนข้างที่จะไม่อยากปรับตัวเข้าหากัน ค่อนข้างมีความเบื่อหน่าย ในความรักค่อนข้างมาก มันนิ่งๆนะคะ แต่ผลสุดท้ายอ่ะคุณก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ เพราะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการเงินเข้ามา มันเป็นการเงินที่มันยังส่งเสริมการมีบ้าน มีอะไรที่จะต้องผ่อนด้วยกัน มีธุรกิจร่วมกัน คุณยังต้องอยู่ด้วยกันอยู่ นะคะ อืม มัน มันเหมือนกับมายาวแล้วอะ สายป่านมันมาไกลแล้วอะ กลับตัวไม่ได้ อ่า ประมาณนี้ มีความเบื่อแต่ก็ต้องอยู่กันต่อไปนะคะ มาดูไพ่ออราเคิลกันมีอะไรจะแนะนำชาวมังกรบ้าง ไม่มีความรักไหนนะ ที่จะให้ passion หรือว่าความ หวาน ความสวีทกับคุณไปได้ตลอด ส้มการันตีเลยว่าไม่มี นะคะ แต่ว่าโอเคคุณต้องดูว่าคนที่อยู่กับคุณซื่อสัตย์กับคุณไหมนะคะ เขาดีเท่าที่คุณมอบความดีให้เขาหรือเปล่า มันแฟร์หรือไม่เท่านั้นเอง คุณรับได้คุณก็ไปต่อ รับได้ก็ไม่ต้องไปต่อเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าคุณเอาความเบื่อหน่ายเป็นตัวตัดสิน แล้วอ่อนไหวกับคนที่เข้ามาใหม่ ซึ่งคุณคิดว่ามันจะสร้างความหวานให้คุณได้ตลอดไปคุณคิดผิดนะคะ อืม ประมาณนี้ Keep an open mind ค่ะ Your soulmate may differ from your usual type and expectations นะคะ คือคุณอาจจะต้องดูแล้วก็ ดูสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะ หรือว่าคู่ของคุณที่มีอยู่แล้ว คุณอย่าไปมองคนอื่นอะ อย่าไปมองคู่ของคนอื่น นะคะ ว่าเขาดีอย่างนั้นเขาดีอย่างนี้ ทุกคนมีข้อดีและข้อเสียนะคะ แต่คนเดี๋ยวนี้เขาพยายามเอาข้อดีออกมา เพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณไปมองข้อบวกของทุกๆคน แล้วเอามาเทียบ กับคนของคุณ มันก็จะกลายเป็นว่า อุ๊ย คนของเราทำไมดีไม่เท่าคนอื่นเลยล่ะ ซึ่งมันจริงๆมันไม่ใช่ ทุกคนมีข้อดีข้อเสีย ต้องมองให้ลึกลงไปนะคะ ในทุกๆครอบครัวเขามีปัญหากันหมด เพียงแต่ว่าเขาจะจัดการกันยังไง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาบอกว่า คู่รักของชาวมังกร หรือเนื้อคู่ของชาวมังกร อาจจะไม่ได้เป็นผู้ชายในฝันหรือผู้หญิงในฝันของคุณซะทีเดียว อาจจะมีสิ่งที่แตกต่างนะคะ อยู่ห่างไกลจากคำว่าเนื้อคู่บุญน่ะ เออ นะคะ คืออาจจะเหมือนกับมีมีความเอาแต่ใจ บางทีก็ไม่ค่อยสนใจคุณบ้างในช่วงนี้เนื่องจากว่าอยู่ด้วยกันมานานด้วย หรือว่าเขาอาจจะมีงานที่จะต้องทำเงินเพื่อสร้างความมั่นคงกับคุณนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปเปรียบเทียบนะคะ มันจะทำให้คุณแบบ คืออย่าเอาความเบื่อไปเป็นหลักเป็นเงื่อนไขในการที่คุณจะเอาเขาไปเปรียบเทียบกับคู่ของคนอื่นว่าเขาเขาไม่ดีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะดีมากกว่าบางคนซะด้วยซ้ำนะคะ Let go of control issues นะคะ allow this situation to unfold naturally ค่ะ สถานการณ์ที่มันไม่ดีต่อใจก็เอาตัวออกมา อย่างที่ส้มบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องทนนะคะ แต่คุณอย่าเอาความเบื่อเป็นที่ตั้งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณทำดีทุกอย่างแล้วอะทำดีแล้วเราทุ่มเททำดีแล้ว แต่สิ่งที่เราได้รับมาคืออะไรอะมันไม่ใช่ความยุติธรรม มันไม่ใช่ความแฟร์ มันไม่ใช่อะไรที่เป็นครึ่งครึ่งอะเพราะฉะนั้นคุณออกมาได้เลยนะคะ สถานการณ์นี้ถ้าเกิดคุณโดนเอาเปรียบทั้งทางร่างกายและจิตใจคุณออกมาได้นะคะ แล้วมันจะดีกับคุณนะคะ uh, unrequited love นะคะ there is not enough attraction or chemistry to keep this relationship going นะคะ มันมีการดึงไปดึงมาอยู่นะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ ยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่า คุณเองก็แบบ มันเหมือนความสัมพันธ์ที่เคมีไม่ตรงกันนะนะคะ แต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงที่แบบยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่ อยากจะไปเดี๋ยวก็กลับมาแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า คุณอยากจะดึงใจดึงตัวออกมานะคะ แต่ว่าก็เสียดาย ก็มีความเสียดาย เหมือนพระเอกนางเอกละครเลยไพ่ใบนี้นะคะ เออ เหมือนกับว่าอยากจะจากกัน เรารู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้หรอก แต่เราก็ยังเลิกรักกันไม่ได้ มันก็เลยมีการยื้อยุดกันไป ยื้อยุดกันมาแบบเนี้ยนะคะ อืม ยื้อกันไป ยื้อกันมานะ ดูสองคนนี้นะคะ มันเป็นความเสียดายในความสัมพันธ์น่ะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าส้มให้ข้อคิดอยู่ข้อหนึ่งคือ ความสัมพันธ์ใดก็ตามที่ต้องทำให้เราคิดฉุกคิดว่า เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า เออ เรารักเขามากนะ แต่ทำไมเรารู้สึกทุกข์ ทำไมเรารู้สึกว่ามันกังขา มันทำให้เราสงสัย มันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ ความสัมพันธ์นั้นอะส้มว่ามันไม่ใช่ เออ นะคะ ทำให้เรารู้สึกบ่อยๆ ว่าแบบโอ๊ยไม่ไม่มั่นใจอะใช่หรือเปล่า เออ ทำให้เรารู้สึกลังเล ส้มมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้น มันไม่ใช่ตั้งแต่ที่คุณเริ่มคิดแล้ว มันไม่ใช่ตั้งแต่ที่คุณเริ่มสงสัยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆเลยนะคะ กับความสัมพันธ์เหล่านี้นะคะ อะไรที่มันไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องยื้อมันนะคะ โอเค ขอให้ชาวมังกรทุกคนได้พบกับความรักที่ดีๆนะคะ แล้วก็ลองเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดูรวมถึงบุคคลที่มีอิทธิพลกับชาวมังกรด้วยนะคะ ลองเติมความหวานนะคะ ในความรักบ้าง อืมนะคะ ลองหันเอามาเอาใจใส่นึกถึงครอบครัวกัน นะคะ ก็น่าจะดีขึ้น ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ